สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแหนมเห็ดค่ะ ก็มีเห็ดโคนน้อยนะคะ อันนี้เพาะเองค่ะ แล้วก็มี เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็ดโคนญี่ปุ่น ก่อนอื่นก็จะมาล้างก่อนนะคะ ดอกสวยๆ เห็ดโคนญี่ปุ่น แล้วก็มีเห็ดหอม ขีดครึ่ง เห็ดหอมสด อันนี้ล้างแล้ว ตอนนี้ก็จะมาล้างเห็ดก่อน ตัดเอาส่วนแก่ๆมันออกก่อนค่ะ ล้างก่อนแล้วค่อยเอาไปหั่นแล้วก็นึ่งนะคะ ตัดเอาส่วนเหนียวๆมันออกค่ะ ที่มันดำๆก็ขูดออก นึ่งไว้สัก20 นาทีค่ะ ตอนนี้นึ่งเห็ดก็สุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนค่ะ ทิ้งให้เย็นแล้วเดี๋ยวจะมาบิดน้ำที่ อยู่ในเห็ดออกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอดูตอนคั้นนะคะ ใส่ผ้าขาวบางที่นึ่งเห็ดนั่นแหละค่ะ ใส่ไป ปิดให้แห้งๆเลย ถ้าเราไม่บิดออกนะคะ เวลาเราไปคั้นน้ำในเห็ดก็จะยิ่งออกเยอะอีก เอาละจ้า วันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการคั่นส้มเห็ด หรือว่าแหนมเห็ด4ชนิดนะจ๊ะ เนี่ย เห็ดตั้งเยอะตั้งแยะ นึ่งเสร็จก็ได้แค่นี้ละค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาใส่กระเทียม ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ว่าใครชอบ กลิ่นแรงกลิ่นอ่อน แล้วก็จะมาใส่เกลือ เกลือก็กะเอานะคะ คั้นเลยค่ะทีนี้ เอามือคั้นๆเลยค่ะ เติมน้ำตาลนิดนึงจ้ะ นิดเดียวพอ ในเห็ดมันหวานอยู่แล้ว แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ ใส่เกลือนิดนึง จากนั้นก็ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เกือบ1ถ้วยค่ะ แล้วก็คั้นต่อ ขออนุญาตยืนคั้นนะคะ ไม่ถนัดค่ะ ชิมไปค่ะว่ามันรสชาติพอดีกับที่เราต้องการหรือยัง จืดไปก็ มันจะไม่เปรี้ยว มันจะเสีย เค็มไปก็ไม่เปรี้ยวอีกเหมือนกัน <laughs> ต้องพอดีพอดีนะคะ อันนี้เราไม่ใส่ชูรสนะคะ เพราะว่าเห็ดมันก็มีความหวานในตัวอยู่แล้วเนาะ ใส่แค่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย น้ำตาลกับเกลือแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าใครชอบใส่ชูรสก็ได้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงละค่ะ แต่เราไม่อยากกินชูรสเยอะ เราก็เลยไม่ใส่ เพราะว่าแค่นี้เราก็อร่อยแล้ว ชิมก่อนพอดียัง ชิมอีกที พอดีแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคั้นอีกสักพักหนึ่งเราจะไปห่อกันนะเอาละจ้าทีนี้ก็สิมาลองห่อกัน ใส่พริกขี้หนู1 เม็ดลงไป จากนั้นก็แหนมเห็ดปั้นเป็นก้อนไว้ก่อนนะคะจะได้ กะถูก ปั้นเป็นก้อน จะได้นี่สบายสบาย แล้วก็ นี่เลยค่ะ บีบแน่นๆ นี่เลย นะคะ เห็นไหมคะ ลูกพอดีคำ ก็ รัดแน่นๆ ทำนำไปก่อนละ2 ลูก นะ น่ากิน นะคะ ใส่พริกขี้หนูลงไปก่อน นี่ดูตรงตูดมาเลย นะคะ พริกขี้หนูนี่ล้างแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะคะ หรือไม่ก็เอากระดาษทิชชู่เช็ด ให้แห้งๆเลยค่ะไม่ให้มี น้ำอยู่นะเห็นไหมแห้งเลย นะคะ ขยุ่มขยุ่มให้มันไปกองอยู่ตรง ตูดถุง บีบให้มันแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็บีบลงไปกดลงไปหัวแม่มือกดลงไป นี่ มันเป็นอย่างเงี้ย สวยงามพอดีคำ นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนทำเสร็จกันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะสวยงามไหมคะ นี่ ทำเป็นลูกละ1 คำ นะคะ สวยงามได้ประมาณ 30-40 อันนี้เราก็ไม่ได้นับนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก2วันถึงจะเปรี้ยวได้ที่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็ด4ชนิดก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องสาวลาวพอกะเทินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ